ามชราเบื้องหน้า แต่นี้สระโบกขรณี สี่เหลี่ยมน้ำปริ่มมองดูรื่นรมย์ อาศรมอยู่ริม ได้ชมแล้วอิ่มเพลิดเพลินเจริญใจ ดังสระลอยลิบในทิพย์สถานชมดอกบัวบาน กระแสน้ำใสบัวเบญจพรรณสีนั้น ประไพมองสักเท่าไรก็ไม่เบื่อตา เกสรบัวหล่นอยู่บนพื้นน้ำเรียงรายเป็นลำแผ่งามเหมือนผ้า เหมือนในช่างมือทิพย์ประดิษฐ์ประดา ยามลมพัดมาสวยเกินคำชม ลมพัดมาหอบกอบเอาเกสรบัวลอยปลิวว่อน โปรยลงอาศรมอบความชุ่มชื่นหอมรื่น อารมณ์ยามพระพายพรหมพัดใบไม้ลอย ฝูงปลาแหวกว่ายในกระแสสิน บางตัวโดดดิ้นตีน้ำเป็นฝอย บางตัวมีคู่ดูมันว่ายลอย ฝูงปลาตัวน้อยเป็นฝูงว่ายจร อีกหมู่ภมรบินร่อนเสียงหึง มันมาเคล้าคลึงชมเชยเกสร ตั้งแต่รุ่งแจ้งจนแสงตะวันร้อน เหล่าคณานิกรปักสีต่างพัน ส่งเสียงเสนาะไพเราะก้องป่า กูร้องเรียกหา คู่ดังสนั่นเป็นเสียงขานขับ ประดับไพรวัลย์ ใครฟังเสียงมันต้องยืนตะลึง ทั้งพันไม้ดอกก็ออกสะพรั่ง สลับกลีบดังนายช่าง ชั้นหนึ่งประจงจีบจับกับแกะเกลากลึง ดูงามเป็นหนึ่งทั่วถิ่นแนวไพร ตรงมือหลานชี้นิยาเลินเล่อ ทางน้อยรอยเว่อเดินผู้เดียวได้ บางทีเลี้ยวลดคดแล้วตรงไปสู่อาศรมใหญ่ ผู้บำเพ็ญญาณอจุตฤๅษีฟันซี่ เหมือนสังผมเผ้ารุงรัง ด้วยละอองเถ้าถ่าน ภูษาหนังเสือเชื่อถือมานาน ทำอัคคีวันทนะบูชา สืบโบราณในนิสัยนักศิษย์ ท่านยอมสถิตทางข้างเชิงผา เมื่อถึงเคารพน้อมนบวันทา ถามถึงมรรคาทิถีตรงทางสู่สำนักบรม อาศรมสิงขรของพระเวสสันด นแสวงบุญสร้างอจุตฤษีบอกให้โดยไม่อำพรางเท่ารู้กระจ่างก็บันเทิงใจยกยามละวะใส่บาสะพายแล่งจึงรีบจัดแจงขยับเข้าไหลอจุตฤษีอยู่ที่แห่งใด เท่าเดินทางไปโส ที่นั่นแหละไม่เคยย่อท้อต่อหนทางรกบางครั้งแทบตกเหวตาย ไงเกเดชะบุญเห็นเป็นบุญของแก จึงได้เพียงแค่ ผิวหนัง ระบม